ศบคผ่อนคลายมาตรการการกักตัวเดินทางเข้าไทยระยะที่หนึ่งมีผลหนึ่งเมษายนนี้ Thailand has quarantine period cut to ten days. สวัสดีครับ Fan First Channel วันนี้เรามีเรื่องมาตรการการกักตัวของผู้ที่เดินทางเข้าประเทศไทยมาอัปเดตกันนะครับว่ามีอะไรเพิ่มเติมบ้างก่อนไปฟังรายละเอียดจากข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าเรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับสวัสดีครับ Fan First Channel has new regulations for those travelers who traveling to Thailand effective from the first of April twenty twenty-one. Let's check from the news. ศบคผ่อนคลายมาตรการการกักตัวการเดินทางเข้าไทยระยะที่หนึ่งมีผลหนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เมื่อวันที่สิบเก้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่ประชุมคณะกรรมการบริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ได้มีการทบทวนมาตรการการเดินทางเข้าประเทศไทยและชาวต่างชาติโดยระยะที่หนึ่งวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เป็นต้นไปดังนี้ หนึ่ง ให้ลดระยะเวลาการกักตัวจากสิบสี่วันเหลือสิบวันโดยผู้เดินทางจะต้องตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า จำนวนสองครั้งในช่วงวันที่ สามถึงห้า และ เก้าถึงสิบ ของการกักตัวทั้งนี้การลดระยะเวลากักตัวยกเว้นกรณีผู้ที่เดินทางมาจากประเทศที่มีเชื้อกลายพันธุ์โดยคงระยะเวลากักตัว สิบสี่ วันตามเดิม สอง สามารถทำกิจกรรมในสถานกักตัวโดยออกนอกห้องพักได้ตามเวลาและเงื่อนไขที่กำหนดเช่นการใช้ห้องฟิตเนสการใช้สระว่ายน้ำออกกำลังกายกลางแจ้งการซื้อสินค้าและอาหารจากภายนอก สาม ให้ยกเลิกการแสดงเอกสาร Fit to Fly สำหรับชาวต่างชาติโดยใช้เพียงผลการตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า แบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ อายุไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงส่วนชาวไทยสามารถเลือกแสดงเอกสาร Fit to Fly หรือผลตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ Negative อย่างใดอย่างหนึ่งได้ Thailand has shortened the quarantine period for arrivals to ten days from fourteen, effective next month. Starting April the first, both Thais and foreigners coming to Thailand will be isolated for ten days. According to the Center for COVID nineteen Situations Administration, or C C S A, which posted the updates on its Facebook on Monday. During the period, they will be tested for COVID nineteen twice, one during day three to day five, and the other on day nine or day ten.
The exception is those from countries where there are mutations of the virus, in which case they will be isolated for fourteen days. Rules on allowed activities during the quarantine are also eased. People in quarantine may leave rooms during certain hours and for some purposes, such as to use fitness centers or swimming pools, exercise outdoors, or buy food and products, but must remain in the quarantine facilities. In addition, the required paperwork before trips will be slightly changed. For foreigners coming to Thailand, fit to fly documents will no longer be required. Only R T P C R test results taken within seventy-four hours are needed. Thais may choose to submit either fit to fly documents or R T P C R test results, according to the C C S A. Thank you news sources from C C S A and Bangkok Post. ขอขอบคุณคลิปภาพข่าวจากไทย พี บี เอส และขอขอบคุณเนื้อหาข่าวนี้จากศูนย์ศบคและ Bangkok Post นะครับ และนี่ก็เป็นมาตรการล่าสุดที่ออกมาจากรัฐบาลประเทศไทย ที่จะมีการลดวันกักตัวจาก สิบสี่ วันเหลือแค่ สิบ วัน โดยจะเริ่มมีผลบังคับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายนนี้ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับ และเป็นกำลังใจให้กับทุกหน่วยงาน ขอให้เหตุการณ์กลับไปสู่สภาวะปกติโดยเร็วที่สุด และขอให้เราก้าวข้ามวิกฤตนี้ไปได้ด้วยกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้า สำหรับคลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ FanFirst ต้องลาไปแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ